One, two, three, come on!
Come on, come on.
An internal tug of war between holding the
Come on, come on.
ก็สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะครับช่อง P Mad Dog Gamer นะครับมาพบกันต่อนะครับกับซีรีส์เกม Shadow of the Colossus นะครับ ตอนนี้เราลุยกันมาถึง part ที่ สิบห้า แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปจัดการยักษ์ตัวที่ สิบห้า กันเลยครับ ความฝันเขาใกล้เป็นจริงขึ้นมาทุกทีแล้วนะครับ เดินมาถึงเดินทางกันมาถึงตอนท้ายๆแล้วนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับบริเวณท้องฟ้านะครับที่มีแสง ผุดขึ้นมาจากพื้นดินนะครับขึ้นไปทะลุถึงท้องฟ้าครับก็เป็นตำแหน่งที่เราไปฆ่ายักษ์มาได้แล้วนะครับตอนนี้สิบสี่ตัวนะครับ โอเคครับยักษ์ตัวที่สิบห้ามารอเราอยู่ครับไปจัดการมันต่อเลยครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมขอใช้ดาบพิกัด จี พี เอส หาตำแหน่งมันก่อนนะครับหยุดหยุด หยุด บังคับยากบังคับเย็นนะมึง โอเคครับอยู่ทางด้านหลังวิหารของเราครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ เกมนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆนะครับ บทสรุปเป็นยังไงครับก็รอติดตามกันนะครับ จบจากเกมนี้แล้วนะครับ ผมมีซีรีส์เกม อยู่สองเกมนะครับว่าจะ cast ต่อนะครับก็คือ God of War นะครับภาคสี่นะครับ อ้าวมึงไปไหนของมึงปัดโธ อีกเกมหนึ่งเป็น Uncharted นะครับ Uncharted ภาคสี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยาก ชมเกมไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ หรือผมจะจัด Uncharted ภาคหนึ่ง สอง สามแล้วก็มาสี่ ดีเอ่ย คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ โอเคครับเราไปลุยกันต่อนะครับกับ ยักษ์ตัวที่สิบห้านะครับ
Run.
ใน part ที่แล้วครับดอมินก็ใบ้ไว้นะครับว่า ยักษ์ตัวนี้นะครับเหมือนเป็นยักษ์ที่ปกป้องนครแห่งนครพังพินาศนะครับ เออผมมาถูกทางไหมเอ่ย เดี๋ยวขอเช็คพิกัดอีกทีนึงครับ อยู่ทางด้านนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอ้อมสะพานทางด้านนู้นไปนะครับ โอ้กราฟิกดูนกนะครับ สวยงามมากนะครับเกมนี้ โอ้ คือปรับ รีเมคจากภาค PlayStation ทู มาได้ค่อนข้างสวยมากนะครับ ภาพกราฟิกงดงามนะครับ ก็ใครยังไม่เคยลองเล่นเกมซีรีส์นี้นะครับ ก็ ลองได้นะครับ ภาพสวยนะครับ เป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะครับ ข้างหน้าหรือเปล่านะครับ ที่เป็น เหมือนหอคอยครับ ผมเจอจุด save แล้วนะครับ ยังไงขอ save ก่อนแล้วกัน สะดุด <laughs> ตามเคย สะดุดได้ทุก part เลยมึง ไปกันต่อเลยอะ go
Run.
มึงไปไหนของมึง บังคับยากตลอด ไป กูไม่ง้อมึงแล้ว ไปไหนก็ไป นี่หรือเปล่านะครับเนี่ยครับ มันคอยเฝ้า ดินแดนที่พังพินาศนะครับ เออ นี่หรือเปล่าครับ แต่ทางนี้ยังไม่มานะครับ ก็คือน่าจะใช่ครับ เหมือนที่บอกนะครับ กราฟิกในเกมมันค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ <laughs> สะดุดอะไรของมันวะ โอเคครับ ด้านหน้าครับ เราลุยต่อกันเลยครับ โอเคครับ น่าจะถึงนะครับ เดี๋ยวผมขอสำรวจรอบๆแอเรียก่อนนะครับ ต้องใช้ในการจัดการมันนะครับ เหมือนมีชั้นสองนะครับ ให้เราขึ้นไปได้นะครับ รวมถึงชั้นสามด้วยครับ มีสะพานอยู่ด้านบน เนี่ยครับ มีทางขึ้นอยู่ด้านนี้นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ จะมีทางขึ้นอยู่ครับ ผมมาทุกทางไหมเอ่ย ลองไปต่อด้านหน้ากันนะครับ โอเคครับ ตัดเข้าคัสซีนนะครับ โอ้โห มาพร้อมมีโต้นะครับ บอสตัวนี้ โอ้ ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ลักษณะคล้ายๆเหมือนตัวที่หนึ่งกับตัวที่หกนะครับ เป็นเหมือนยักษ์ ยักษ์กอริลลานะครับ เนี่ยครับ ขาเข่อเหมือนกันเลยครับ ขาเป็นขาของวัวกระทิงนะครับ โอ้ย เนี่ยครับ ตัวใหญ่มากครับ น่าใช่นะครับ เนี่ยเป็น โอ้ ตัวนี้เป็นราชากอริลลาแน่ครับ นี่ครับ มีทางขึ้นด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมลองล่อมันขึ้นไปก่อนนะครับ โอ้ ปีนไม่ได้นะครับ ปีนไม่ถึงนะครับ โอ้ยโดนนะครับ เต็มๆครับ ผมขอหาตำแหน่งจุดอ่อนมันก่อนแล้วกันครับ อ๋อ นี่นะครับ มันจะเหยียบพื้นนะครับ แล้วพื้นจะ อ๋อ มันเป็นพื้นต่างระดับนะครับ ถ้ามันเหยียบแล้ว อ๋อ จะทำให้เราพื้นมันสูงขึ้นนะครับ จะทำให้เรากระโดดขึ้นมาได้นะครับ โอเคครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นธนูก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นจุดอ่อนมันนะครับ อืม โอเคครับ ธนูทำอะไรไม่ได้ครับ <laughs> สะดุดทุก part เลยมึงเป็นเป็นยังไง มาดิพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่มาดิ พี่อยู่นี่มาดิ พี่อยู่นี่อ่ะมาดิเอา เอาไปอีกดิโหธนูใช้ทำอะไรไงมันไม่ได้เลยนะครับ ยิงมันไม่เข้าครับเอ้ย จะฟาดกูเหรอ ฟาดกูเปล่า ฟาดกูเปล่ายิงตานะนั่นแหละครับมันฟาดครับ เอ้ยอืมอืม กินพี่เหรอยากน้อง โอเคครับด้านนี้มีหินตกลงมาครับอีกก้อนหนึ่งครับ ลองปีนขึ้นไปด้านบนครับหาทางปีนครับ โอเคครับด้านบนปีนขึ้นมาได้นะครับ ใจเย็น นี่ครับเราขึ้นมาทางด้านบนนะครับที่เป็นจุดที่มีสะพานนะครับ เฮ้ยมันเอาครับมันเอาครับมันเอาครับจูกันครับ โอ้ยโอ้ย ยังไงครับ คือยังไงเอ่ย อ๋อแล้วเกาะขึ้นไปหาตัวมันได้นะครับโอเคครับ ทีนี้เราจะสามารถเกาะขึ้นไปบนตัวมันได้นะครับ โอเคครับโอ้ผมลืมเปลี่ยนเป็นดาบนะครับอ้าวเจอจุดอ่อนพอดีเลยครับ อย่างนี้ก็ต้อง จัดไปหนึ่งดอกยักษ์ยักษ์ใหญ่ใจแอน สองดอกครับโอ้โหครึ่งรอดแล้วครับ สามดอกนะครับ โอเคครับจุดอ่อนมันหายไปแล้วครับ น่าจะอยู่ตำแหน่งถัดไปครับนี่ครับ ข้อดีการของเรานะครับ stamina เราเยอะกว่าเดิมนะครับโอ้โหมันสะบัดครับ stamina เราเยอะเราก็เกาะได้นานนะครับตอนนี้ผมขอพักเอา stamina แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับนี่ครับเจอแล้วครับ โอ้ผมว่าผมเจอที่เดียวนะครับตอนแรกนะครับอยู่ตรงอุ้งมือมันนะครับตรงนี้ก็ใช่ครับ จึกเข้าไปนี่แหละครับโอเคครับมีโต้ร่นแล้วครับทีนี้ เจ็บดิมึงเจ็บดิมึง เจ็บดิมึง จึก จึกเขาให้ อ๋อโอเคครับตรงนี้มันไม่เสีย damage แล้วนะครับ เราคงจะต้องลงไปด้านล่างนะครับ พี่อยู่นี่น้อง พี่อยู่นี่มาเด้มาเด้ มาเด้ มาเด้พี่อยู่นี่มาเด้ มาเด้โอเคครับทีนี้เราก็จะขึ้นไปบนมือมันได้แล้วนะครับ ได้ไหมเอ่ย โอ้โหใช้ท่านี้อีกแล้ว มาเด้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  รอนะครับแต่รอให้มันใช้มือทุบเรานะครับ หรือเราต้องเปลี่ยนเป็นธนูก่อนครับ มันไม่ทุบอีกแล้วนะครับ ผมจะลองเดี๋ยวผมจะลองยิงบริเวณมือของมันนะครับ ด้านซ้ายครับ นั่นแหละครับ อ่ะเหยียบอีกแล้วเหยียบอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะกู ตำแหน่งของมือมันยังไม่เปิดนะครับ หรือเราต้องปีนขึ้นไปครับ นั่นแหละครับอันทุบมาแล้วครับโอเคครับ ผมรออยู่ครับจังหวะนี้โอเคครับเปลี่ยนเป็นดาบครับ ทีหนึ่ง โอเคครับเรียบร้อยครับกับยักษ์ตัวที่สิบห้า โอ้หาวิธีฆ่า ค่อนข้างยากนะครับตัวนี้ แต่ก็เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยวิญญาณดำอย่า กูไม่ไป กูไม่ไป โอ้โห มึงจะหนีกูไปไหน โดนอยู่ดีครับ ตูม เรียบร้อยนะครับกับยักษ์ตัวที่สิบห้านะครับ ความฝันของเรากะเข้าใกล้มาทุกทีแล้วนะครับ เหลือยักษ์เพียงตัวเดียวนะครับ นางเอกของเราก็จะฟื้นคืนชีพแล้วนะครับ มาดูคำใบ้ของดอมินนะครับ กับบอสตัวสุดท้ายนะครับ ในที่สุด พิธีกรรมใกล้เสร็จสิ้นแล้ว สิ่งที่เจ้าปรารถนาใกล้เป็นจริง แต่ยามนี้มีสิ่งหนึ่งขวางทางเจ้าอยู่ จงอย่าชักช้า เพราะเวลาไม่คอยท่า โอเคครับ คำใบ้ของดอมินนะครับ เรียบร้อยนะครับ กับยักษ์ตัวที่สิบห้านะครับ เดี๋ยวผมยิงนกโชว์ก่อนนะครับ โอเคครับ ไม่เคยได้ยิงมันครับ ได้ไหมเอ่ย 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 โอเคครับ ไม่ได้ครับ ก็ part ที่สิบห้านะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ part หน้านะครับ part ที่สิบหกนะครับ กับการฆ่ายักษ์ตัวสุดท้ายของเราแล้วนะครับ ยังไงฝากติดตามช่อง P Mad Dog Gamer กันด้วยนะครับ โอเคครับ ยังไง part นี้ขอตัวลาแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ
One, two, three, come on!
An internal tug of war between pulling a beautiful presented story and granting the level of interactivity we come to expect.
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง P Mad Dog Gamer กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ